มาดูความสวยงามนะครับของโต๊ะ นะครับของโต๊ะที่เราใช้ วัสดุนะครับวัสดุ ที่เป็น ไม้เก่านะครับเป็นไม้เก่าที่ไม้ที่ เขาไม่ใช้ประโยชน์แล้วนะครับแล้วก็ทำเอามาทำเป็น ซึ่งเป็นตอไม้นะครับอันนี้เป็นตอไม้เดิมทีเป็นตอไม้นะครับแล้วเราก็ เอามานะครับเอามาเพื่อที่จะทำเป็นโต๊ะ กลางนะครับทำเป็นโต๊ะกลาง นั่ง โต๊ะ ทานอาหารโต๊ะรับแขกโต๊ะ ตั้งอยู่บนศาลาหรือว่าบน ที่ พักผ่อนนะครับศาลาพักผ่อนหน้าบ้านนะครับ นี่มาดูนะครับมาดูเดี๋ยวให้ดูว่า ดูดูความสวยงามของเขานะครับอันนี้เราใช้ นี่เลยนะครับอันนี้ ชั้นล่างนะครับด้านล่างด้านล่างทำเป็น ฐานล่างนะครับฐานล่างเพื่อที่จะรองรับนะครับแล้วก็ดูความอ่า ก็ดูลวดลายนะครับลวดลาย นะครับนี่ลวดลายเป็นเป็นเป็นรากไม้นะครับ เป็นรากไม้เราเอานำมาทำเป็นโต๊ะนะครับ ทำ ทำเองนะครับทำเอง นี่ นะครับดูสิ ความสวยงามของเขานะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนดูลวดลายนะครับเป็นไม้เป็นตอไม้นะครับเป็นเป็นตอไม้รากไม้ที่ไม่ใช้ประโยชน์นะครับ เป็น ตอไม้รากไม้ที่เราไม่ใช้ประโยชน์แล้วนะครับขออภัยนะครับเสียง รถนะครับวิ่งผ่านเพราะว่าเราอยู่ติดถนนนะครับรถเสียงรถผ่านก็จะดังไปหน่อยนะครับอาจจะเข้ามารบกวนใน การทำคอนเทนต์หรือว่าเสียงนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับแต่ว่าคลิปนี้พามาชมความงามของ ลวดลายนะครับลวดลายความงามของโต๊ะ กลางนะครับเรียกโต๊ะกลางนะทำเป็นโต๊ะกลางนะครับ นี่ นะครับ โอ้ดูความสวยงามนะครับ นี่ ความกว้างความ ยาวก็ประมาณอ่าเมตรหนึ่งนะครับเมตรหนึ่งเมตรกว่าๆนะครับเมตรกว่าเมตรยี่สิบอ่ากว้าง กว้างยาวนะครับยาวก็ประมาณเมตรยี่สิบอ่ากว้างก็จะประมาณเมตรหนึ่งนะครับอันนี้ความกว้างอย่างนี้เมตรหนึ่งนะครับ นี่ ให้ชมความสวยงามอันนี้ของเรานะครับของเราเองของสมวนเถายานะครับของสมวนเถายานะครับที่ที่ที่ นำมาให้ชมนะครับหรือว่าอยู่หน้าบ้านนะครับอยู่หน้าบ้านของสมวนเถายานี่แหละนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ มานั่ง พักผ่อนนะครับหรือว่ามานั่ง พูดคุยหรือนั่งเล่นนะครับเป็นเป็นเป็นที่นั่งเล่นนะครับเป็นที่นั่งเล่นนี่อยู่หน้าบ้านนะครับอยู่หน้าบ้าน นะครับที่นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านสวยงามไหมครับ อันนี้เราก็ทำกันเองนะครับเป็นทำจากไม้นะครับทำจากไม้ที่เหลือเขาเรียกว่าเป็นไม้ รากไม้หรือว่าตอไม้ที่ เหลือใช้แล้วนะครับเหลือใช้นี่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมความงามของโต๊ะนะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณที่รับชมนะครับ เป็นไม้เก่านะครับเขาเรียกว่า ไม้เก่านะครับเป็นไม้เก่า สวัสดีครับ